หลังจากห่างหายกันไปกว่า 2 เดือนเห็นจะได้มั้งนะครับที่แอดนั้นไม่ได้มีการอัปเดตคลิปกันเลยทีเดียวนะครับทำให้เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะแบบเฮ้ยแอดหายไปไหนกันนะครับพอดีว่าข้างบ้านเราเนี่ยมีการสั่งน้ำแข็งใสบ้างนะครับมีการสั่งไข่เข้ามาบ้างทำให้แอดเนี่ยแบบต้องไปช่วยผลิตนะครับแล้วก็ช่วยส่งช่วยเสิร์ฟอะไรให้กันไปนะครับทำให้ข้างบ้านนั้นได้อิ่มหนำสำราญกันไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เพิ่งจะกลับมานี่แหละนะครับประมาณ week 2 week ที่ผ่านมานะครับแต่ว่ามาแล้วก็แบบอยากจะทำคลิปมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าคอมมันหน้าจอพังไปหลังจากไม่ได้ใช้งานมานานเอาเป็นว่าซ่อมเสร็จแล้วในวันนี้นะครับแอดนั้นอยากจะขอมาพูดถึงนะครับสิ่งที่ไปอยู่จุดนั้นมาแล้วก็แบบที่อยากจะพูดในหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับเอาเป็นว่าขอพูดถึงภาพรวมการปฏิบัติงานละกันนะครับในคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้นะครับที่แอดนั้นอยากจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือการปฏิบัติงานร่วมกันครับของทั้ง3กองทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือและก็กองทัพอากาศครับที่ได้มีการปฏิบัติงานร่วมกันครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่ได้มีการปฏิบัติงานร่วมกันแล้วก็เป็นภารกิจรบจริงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้แน่นอนว่าเราต้องแบบเคยแล้วแหละนะครับในการฝึกร่วมกันในการปฏิบัติงานร่วมกันแต่ถ้าว่ามันคือภารกิจฝึกครับในครั้งนี้มันคือภารกิจรบจริงและเรานั้นได้ร่วมมือร่วมปฏิบัติการกันแล้วมันก็ทำได้ดีด้วยสินะครับทำได้ดีด้วยถึงแม้ว่าอาจจะมีการสูญเสียไปบ้างต้องขอสดุดีนะครับขอแสดงความเสียใจนะครับกับทหารกล้าที่ได้เสียสละไปในการสู้รบครั้งนี้ด้วยละกันนะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่แอดอยากจะพูดถึงหลักๆเลยนะครับในคลิปนี้นั่นก็คือสิ่งที่ภารกิจเรานะครับได้มีการ ตรวจสอบสอดแนมค้นหาเป้าหมายเพื่อที่จะทำภารกิจนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเสียงบประมาณไปก็ค่อนข้างเยอะนะครับในการตรวจหาเป้าหมายหรือว่าในการสอดแนมสปายหาข่าวมานะครับก่อนที่จะทำภารกิจแต่ถ้าว่าภารกิจเหล่านี้ครับมันพังลงไปง่ายๆเพียงเพราะนักข่าวสายทหารหรือว่าไอคนที่แบบรู้มากอะไรประมาณนี้นะครับที่ไปโพสต์ลงโซเชียลหรือไปป่าวประกาศให้กับพี่น้องประชาชีเราได้รับทราบเอาเป็นว่าถ้าเกิดมองในแง่ดีนะครับมันก็ดีนะครับว่าพี่น้องประชาชีได้รู้นะว่ากองทัพเขาทำอะไรอยู่แต่ถ้าว่ามองในแง่ร้ายก็คือ ไปบอกเขาทำไมอ่ะคือไม่ใช่แค่ประชาชนคนไทยอ่ะที่นะครับที่ได้มีการติดตามข่าวสารผ่านสื่อออนไลน์เมื่อมีการโพสต์หรือว่ามีการพูดออกไปแล้วเนี่ยในสื่อออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทำให้ฝั่งตรงข้ามก็สามารถเข้ามาดูได้ไงนะครับไม่ใช่ว่าคนไทยเห็นอย่างเดียวไงฝั่งตรงข้ามก็เห็นนะครับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าฝั่งอื่นๆเขาก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับที่ ครีเอเตอร์เหล่านี้นะครับโพสต์ออกไปนะครับเพื่อจะได้ยอดไลค์ยอดแชร์ได้เงินอะไรก็แล้วแต่ก็ตามนะครับมันจะมีภารกิจอยู่ภารกิจหนึ่งครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะขอเล่าย่อๆสั้นๆแล้วกันนะครับในภารกิจเนี้ยนะครับเป็นภารกิจที่เรานั้นคอยติดตามกันมาพักใหญ่แล้วนะครับที่กองทัพนะคือแบบต้องเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ต้องการที่จะกำจัดนะครับสิ่งเหล่านี้นั่นก็คือเครื่องยิงจรวด BM21 ของทางฝั่งกัมพูชาครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้เครื่องยิง BM21 เนี่ยมันก็กระจายตัวกันออกไปนะครับในจุดในแต่ละมุมในแต่ละเมืองซึ่งมันก็จะไปแบบคัน2คัน2คัน3คันอะไรประมาณนี้นะครับที่กระจายตัวออกไปแต่ว่ามันจะมีวงรอบครับที่เจ้า BM21 พวกเนี้ยนะครับมันจะกลับมารวมกันอยู่เพื่อที่จะมาตรวจเช็คกระบอกลำกล้องมาเติมกระสุนนะครับหรือว่ามาเช็คเครื่องยนต์ว่าพร้อมใช้งานพร้อมยิงพร้อมเสิร์ฟไอ้บ้องข้าวหลามของมันนะครับในปริมาณที่พอสมควรสามารถโจมตีต่อเนื่องได้หรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ เราได้มีการหาข่าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็รู้พิกัดครับว่า M21 เราเนี่ยมันจะมารวมตัวกันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับแต่และแล้ว ก็แบบมีคนพูดออกไปนะว่าเฮ้ยเนี่ยตอนนี้กริพเพนเตรียมพร้อมแล้วที่จะเอาไข่ไปหย่อนคลัง BM21 ของทางฝั่งกัมพูชานะครับซึ่งเมื่อมีการกระจายออกไปอย่างนั้นนะครับทางฝั่งกัมพูชาก็เลยมีการเปลี่ยนแผนครับไม่เอาไปรวมกันตรงนั้นนะครับกระจายคนเข้าไปดูแลแทนนะครับทำให้เราพลาดโอกาสทองนะครับที่เฝ้าติดตามกันมาเกือบเดือนนะครับที่จะ ทำลายนะครับการรวมตัวกันของ BM21 คือทิ้งไข่ลูกเดียวนะครับสามารถทำลายได้เป็น10คันซึ่งโอกาสแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาในการค้นหาในการ search พอสมควรครับมันหายวับไปกับตาครับจากการโพสต์ของนักข่าวสายทหารหรือว่าอะไรใดๆแล้วแต่นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ติดตามกันมาก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดตอนที่มีสถานการณ์เนี่ยแอดจะไม่แบบไม่มาโพสต์ไม่มาพูดไม่มาอะไรซึ่งก็ไม่ว่างด้วยแหละนะครับส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยความลับทางทหารด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าภารกิจเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทำกันได้สำเร็จจริงๆเนี่ยคือรู้เขารู้เรานะครับเพราะงั้นเราอย่าให้เขารู้นะครับรู้แต่ทางฝั่งเขาก็เพียงพอแล้วนะครับในการปฏิบัติภารกิจให้มันสมบูรณ์แบบ อีกหนึ่งภารกิจครับที่แอดนั้นอยากจะพูดถึงนะครับที่แบบจะเอาไปเปิดเผยทำไมเขาก็อยู่ดีๆกันของเขาอะนะครับซึ่งภารกิจเนี้ยนั่นก็คือภารกิจการชี้เป้าครับของหน่วย CCT นะครับที่หน่วย CCT นี้คืออะไรนะครับต้องบอกงี้ว่าหน่วย CCT เนี่ยก็จะเป็นหน่วยหนึ่งนะครับเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพอากาศนะครับที่ เอาไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นพลนะครับชี้เป้าให้กับลูกระเบิดอากาศนะครับจากการทิ้งลงมาจากฟากฟ้านะครับทิ้งลงมานะครับเวลาเมฆหมอกอะไรพวกนี้มันหนาหรือว่ามีฝุ่นควันอะไรพวกนี้หนานะครับไอเลเซอร์ที่มันชี้ออกมาจากเครื่องบินน่ะมันไม่สามารถจะชี้เป้าผ่านเมฆหมอกเหล่านั้นได้ครับก็เลยต้องมีหน่วย CCT นี่แหละครับที่จะชี้เป้าครับ ภาคพื้นให้กับลูกระเบิดนั้นๆแทนนะครับซึ่งก็จะมีการ link code อะไรกันเป็นที่เรียบร้อยหน่วย CCT นะครับก็จะอยู่เบื้องหลังครับในการชี้เป้าและก็ความแม่นยำของลูกระเบิดไม่ว่าจะเป็นของ Gripen F16 หรือแม้แต่ F5T50 ก็แล้วแต่นะครับที่ได้มีการทิ้งระเบิดแบบไกด์นะครับหรือว่าระเบิดแบบนำวิถีด้วยเลเซอร์นั่นเองนะครับก็จะมีหน่วย CCT นี่แหละนะครับซึ่งหน่วย CCT เนี่ยต้องบอกงี้ว่าเขาน่าเห็นใจนะครับคือเขาก็จะไปฝังตัวนะครับตามจุดต่างๆอะไรพวกนี้นะครับซึ่งไปก็แบบแนบเนียนนะครับไม่ได้เป็นกำลังรบเรามีหน้าที่แค่สนับสนุนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งพกไปก็แค่ ปืนประจำกายนะครับพร้อมกับแมกกาซีนอีก2แม็กนอกนั้นก็แบบของตัวเองล้วนๆนะครับแล้วก็มีเสื้อเกราะกับหมวกแล้วก็เครื่องยิงเลเซอร์นี่แหละเอาไว้ชี้เป้านะครับคือแบบถ้าเกิดว่าจะมาจับตัวหรือว่าจะมาโจมตีนี่คือแบบส่งมาสัก5คน10คนนั่นก็สามารถสอยกันได้ง่ายๆแล้วหน่วย CCT เนี่ยนะครับนั่นแหละครับเมื่อมีการโพสต์ลงไปนะครับผู้ปิดทองหลังพระหน่วย CCT กองทัพอากาศนะครับได้มีการโพสต์อธิบายการทำงานนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายกัมพูชาตั้งค่าหัวครับใครจับหน่วย CCT ได้มีรางวัล โอ้โหครับ ภารกิจที่แทนว่า หากเครื่องบินไม่สามารถชี้เป้าได้หน่วย CCT จะเข้าไปสนับสนุนได้ทันทีกลายเป็นว่าหน่วย CCT ปฏิบัติงานยากมากยิ่งขึ้นจากการโพสต์ของ ข่าวอะไรพวกนี้ออกไปนะครับมันก็เลยแบบลองคิดดูดิว่าเราไปแบบไปแฝงตัวไปทำงานอยู่แบบ สบายๆอยู่ตั้งนานนะครับจู่ๆมาวันหนึ่งมีคนโพสต์ว่าเนี่ยหน่วยเนี่ยมันมีหน่วยนี้อยู่ด้วยนะในบริเวณเนี้ยนะครับเมื่ออย่างนั้นก็ต้องมีการติดตามหาค่าหัวของหน่วย CCT อีกโอ้โหทำงานยากมากยิ่งขึ้นเป็น2เท่า3เท่าเลยทีเดียวนะครับมีการจ้องจัดการจากฝั่งตรงข้ามมีการจ้องนะครับแล้วก็ที่จะจัดการเราแล้วก็อาวุธอะไรที่เราเตรียมไปเนี่ยคือไม่ได้ไปกันแบบเป็นกองร้อยกองพันเหมือนทหารบกที่เขาไปเข้าตรงเข้าตีนะครับไปกันแค่คน2คน3คนแค่นั้นเลยนะครับที่ไปปฏิบัติงานเพราะนี่คือหน่วยปฏิบัติงานพิเศษนะครับอันนี้ก็คือสัก2ภารกิจหลักๆแล้วกันนะครับที่แบบผิดพลาดหรือว่าไม่สามารถปฏิบัติการได้เพราะว่านักข่าวเอาไปพูดกันซะแบบนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งครับที่แอดอยากจะพูดถึงนั่นก็คือ ข่าวกรองครับ ข่าวกรองของกองทัพไทยเนี่ยแอดต้องยอมรับเลยครับว่ามันเป็นอะไรที่แบบดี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 เยอะๆเลยนะครับดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวกรองด้านโทรคมนาคมนะครับหรือว่าข่าวกรองแบบไปดักฟังมาจากอากาศหรือว่ามีการส่งเครื่องบินไปนะครับส่งโดรนไปนะครับหรือแม้แต่ข่าวกรองจากบุคคลที่ปฏิบัติงานนั้นๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าข่าวกรองที่ได้รับมาเนี่ยเป็นข่าวกรองที่แบบล่วงหน้ามาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนพลนะครับการเปิดเรดาร์ของฝั่งศัตรูเบิร์นไอ้เครื่องยิงจรวดนะครับอะไรต่างๆของฝั่งศัตรูเนี่ยนะครับเมื่อมีการ ออนนะครับหรือว่ามีการหันปากกระบอกปืนมาที่จะสุ่มเสี่ยงเข้าบ้านเราเนี่ยเราสามารถรู้ก่อนได้แทบทั้งสิ้นเลยนะครับซึ่งเราจะขอพูดถึงสักข่าวกรอง2ข่าวกรองแล้วกันนะครับ นั่นก็คือข่าวกรองแรกครับข่าวกรองที่มีการออกมาบอกนะครับว่า ทหารรับจ้างของทางฝั่งรัสเซียเนี่ยนะครับได้มีการเข้ามาช่วยเหลือเรารู้มาตั้งแต่ก่อนที่รัสเซียนั้นจะเดินทางเข้ามานะครับแล้วเรารู้ด้วยครับว่าการที่เขาเข้ามาแบบนี้เขาเน้นหลักที่การใช้อาวุธอะไรนะครับทำให้เรานั้นเตรียมพร้อมที่จะตั้งรับนะครับที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากสายลับเหล่านั้นนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่รัสเซียนั้นเข้ามานะครับเราก็ได้รู้กันล่วงหน้านะครับก่อนที่ข่าวจะออกไปเปิดเผยหรือว่าออกไปเป่าประกาศให้โลกรู้กันอีกทีหนึ่งคือเรามีการเตรียมความพร้อมกันมาแล้วในก่อนหน้านี้นะครับเพียงแต่มันอยู่ในความลับแล้วก็อยู่ๆมันก็ถูกเปิดเผยไปนะครับโดยนักข่าวอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับวนไปนักข่าวอีกแล้วอะไรเนี่ย นั่นแหละครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แอดอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับหน่วยข่าวกรองนั่นก็คือ การลำเลียงอาวุธครับการลำเลียงอาวุธที่นำเข้ามานะครับเราสามารถตัด supply นะครับที่จะเอามาเสริมกำลังเนี่ยให้กองกำลังรบแนวหน้าคือเรามีการตรวจนะครับมีการใช้เรดาร์การใช้โดรนตรวจการดูตลอดครับว่าบริเวณจุดนี้นะครับฐานตรงนี้อาวุธมาตรงไหนอาวุธมาจากไหนลำเลียงโดยเส้นทางอะไรเราสามารถรู้ได้ครับ เมื่อเรารู้อย่างนั้นครับเราไม่ได้ตัดแค่เส้นทางการกำลังบำรุงนะครับหรือว่าเส้นทางที่เขาจะเอาอาวุธอะไรมาส่งเราไปหาถึงฐานครับเพื่อที่จะทำลายคลังอาวุธซะส่วนใหญ่ครับทำไมยอดผู้เสียชีวิตนะครับของทางฝั่งกัมพูชาถึงน้อยลงกว่าการปะทะรอบแรกมากครับต้องบอกงี้ว่าการปะทะรอบแรกนะครับเมื่อมีการขอกำลังพลขอกำลังเสริมทางอากาศนะครับส่วนใหญ่เป้าหมายที่ไปโจมตีก็คือค่ายนะครับฐานทัพทหารของทางฝั่งกัมพูชานะครับแต่ถ้าว่ารอบนี้ครับเป้าหมายหลักๆส่วนใหญ่นะครับของการหย่อนคงหย่อนไข่เสิร์ฟน้ำแข็งใสอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นคลังอาวุธซะมากกว่าเลยทีเดียวนะครับที่มีการใช้งานในการบุ้มบอมบุ้มบอมอะไรกันเข้าไปนะครับ ขอแถมอีกสักหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับหรือว่า สายลับหน่วยงานพิเศษที่เข้ามาช่วยเหลือช่วยปฏิบัติการทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็มีอีกอย่างหนึ่งครับเพราะว่าของที่เขาต้องใช้สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นการรบที่ใดบนโลกนี้ก็แล้วแต่ปิโตรเลียมหรือว่าน้ำมันครับมันสำคัญเพราะว่าการเคลื่อนพลการเคลื่อนย้ายนะครับการขับรถเนี่ยต้องใช้น้ำมัน เราก็สามารถรู้ได้ก่อนครับว่าจะมีน้ำมันจากฝั่งบ้านเราเนี่ยที่จะไหลเข้าไปนะครับประเทศที่2แล้วก็เข้าไปเป็นประเทศที่3ที่กำลังรบกับเราอยู่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะสกัดกั้นในส่วนนี้ไว้ได้ก่อนครับจนทำให้เกิดการยอมแล้วก็ขอเจรจาในครั้งที่2นี้แต่ถ้าว่าครั้งที่3ก็อาจจะมาเร็วๆนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ถ้าว่าได้ยินมาแว่วๆแล้วแหละว่ามีการเตรียมความพร้อมกันสักเล็กสักน้อยเอาเป็นว่าพูดมาถึงจุดนี้ละเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับการปฏิบัติงาน ของกองทัพและก็การเปิดเผยการส่งข่าวการแชร์ข่าว มันดีหรือไม่ครับที่ได้มีการออกมาป่าวประกาศทุกสิ่งทุกอย่างที่กองทัพกำลังจะทำให้โลกได้รู้นะครับหรือว่ามันดีหรือไม่ดียังไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมครับแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์เลยแอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยละกันและที่สำคัญอย่าลืมครับกดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยละครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย